นะครับว่า สืบเนื่องจากการที่ พรรคพลังประชารัฐ ได้ มาเชิญพรรคประชาธิปัตย์ เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล และที่ประชุมร่วม คณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ได้มอบหมายให้ท่านเลขาธิการพรรคได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานเพื่อ เจรจาในรายละเอียดทั้งหมด ในที่ประชุมวันนี้ท่านเลขาธิการพรรคคือท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน ได้ รายงานต่อที่ประชุมว่า บัดนี้การประสานงาน ทั้งหมดได้เสร็จสิ้นลงและเป็นอันได้ข้อยุติแล้ว โดย เงื่อนไข ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้นำเสนอ นั้น ได้รับการตอบรับ ทั้งสามข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือ ในเรื่องของนโยบายแก้จนสร้างคนสร้างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบาย การประกันรายได้เกษตรกร ได้รับการยอมรับที่จะบรรจุไว้เป็นนโยบายของรัฐบาล ในประการที่สอง ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อ พาประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น เงื่อนไขประการนี้ก็ได้รับการตอบรับ ในประการที่สามเงื่อนไขในเรื่องของ การบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งเงื่อนไขนี้ก็ได้รับการตอบรับเช่นเดียวกัน โดย พรรคประชาธิปัตย์ได้แจ้งให้ทราบว่า หากผิดไปจากเงื่อนไขดังกล่าวพรรคสามารถสงวนสิทธิ์ในการที่จะทบทวน ในอนาคตได้ ในเรื่องของการเข้าร่วมรัฐบาล สำหรับ ในการพิจารณาของที่ประชุม พรรคในวันนี้ได้มีการนำ หลายปัจจัยมาพิจารณาประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุดมการณ์ของพรรค ในเรื่องการแสดงท่าทีของอดีตหัวหน้าพรรค ที่ ได้ประกาศ ไปในช่วงของระยะเวลาการหาเสียง รวมทั้งพิจารณาถึงความต้องการของประชาชนผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคในแต่ละพื้นที่ ประกอบกับ นโยบายที่พรรคได้หาเสียงไว้ ในช่วงระยะเวลา ของการรณรงค์ ว่าจะสามารถทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้อย่างจริงจังได้อย่างไร นอกจากนั้นประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่นำมาประกอบการพิจารณาก็คือพรรคประชาธิปัตย์ตระหนักดีว่า ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาประชาชนได้ ตัดสิน ผลการเลือกตั้งให้พรรคประชาธิปัตย์ได้รับคะแนนเสียง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน ห้าสิบสาม ท่าน ซึ่งวันนี้พรรคประชาธิปัตย์กลายเป็นพรรคขนาดกลาง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าย่อมมีข้อจำกัดบางประการที่ไม่อาจทำให้พรรคประชาธิปัตย์ สามารถที่จะบรรลุความประสงค์ของพรรคได้ทุกอย่าง อย่างไรก็ตาม ที่สำคัญก็คือว่า พรรค ได้ตระหนักว่า ไม่ว่าจะตัดสินใจไปทางไหน ย่อมจะ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบกลับมา มีผลกระทบต่อพรรคอย่างกว้างขวางอย่างแน่นอน การตัดสินใจของพรรคจึงต้องอยู่บนพื้นฐานของการยึดประโยชน์ของประเทศมากกว่าประโยชน์ของพรรค หรือยึดประโยชน์ของประเทศเหนือประโยชน์ของพรรค ทั้งนี้ก็เพื่ออย่างน้อยประการที่หนึ่ง ต่อสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน เพื่อให้ประเทศสามารถหลุดพ้นจากความไม่แน่นอนในทางการเมืองได้นะครับ ประการที่สอง ให้ประเทศสามารถที่จะมีรัฐบาลเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ และในประการที่สาม ให้ประเทศสามารถที่จะ มีการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจฐานราก อันได้แก่เกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นชาวนา ชาวไร่มันสำปะหลัง ชาวสวนยางพารา ปาล์ม อ้อย ข้าวโพด รวมทั้งชาวประมง ได้สามารถมีหลักประกันในเรื่องรายได้ ในการนำนโยบายประกันรายได้เกษตรกรของพรรคประชาธิปัตย์ให้ ไปสู่การปฏิบัติที่ปรากฏผลเป็นรูปธรรมต่อไปได้ และในประการที่สี่ การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้เกิดขึ้นโดยเร็ว ในอีกนัยยะหนึ่งก็ เสมือนกับการหยุดอำนาจหรือการปิดสวิตช์คสช.เพราะว่าคสช.จะหมดอำนาจก็ต่อเมื่อรัฐบาลใหม่ได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณหรือเข้าปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น ในประการที่ห้า เงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์โดยเสนอเงื่อนไขของการแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อนำประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นนั้น นั่นก็คือ การสะท้อนให้เห็นว่า เราประสงค์ที่จะให้ประเทศได้เดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น และประสงค์จะให้มีการปลดล็อก หมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทำได้ยากยิ่ง และเกือบจะเรียกว่าทำไม่ได้เลย ถ้าสามารถคลี่คลายประเด็นนี้ได้ ให้อนาคตเราสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยกติกาปกติ โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรานี้ก่อน ก็เสมือนกับเป็นการป้องกัน การฉีกรัฐธรรมนูญในอนาคตได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อได้พิจารณา ถึงประเด็นแวดล้อมทั้งหมดแล้ว พรรคจึงได้มีมติ ตอบรับคำเชิญ เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ และโดยเหตุผลที่ พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลนี้ มีมติเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อพรรคประชาธิปัตย์ มีมติเข้าร่วมรัฐบาล จึงได้มีมติเห็นควรสนับสนุนตามมติของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย เช่นเดียวกับที่พรรคพลังประชารัฐได้เคยมีมติสนับสนุนพระท่านชวนหลีกภัย ให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นสำคัญสำคัญที่ขออนุญาตเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบครับ
ท่านคะไหนก่อนหน้านี้เนี่ยทางพรรคเนี่ยอธิบายว่าการดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาของคุณชวนไม่ได้ผูกมัดกับการร่วมรัฐบาล แต่เมื่อสักครู่กลับบอกว่ามันมันเกี่ยวโยงกัน
ความจริงก็เป็นเรื่องที่ได้ เจรจากันมา ตั้งแต่เบื้องต้น นะครับว่า พรรคประชาธิปัตย์ จะได้รับเกียรติ ให้รับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร เพียงแต่ว่าในการเจรจาเรื่อง การจัดสรรตำแหน่ง ในคณะรัฐมนตรีในอนาคตนั้น ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรจะไม่มีผลกระทบต่อจำนวนที่นั่งในคณะรัฐมนตรีเมื่อมีการเจรจาต่อไปในรายละเอียดครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวท่านหัวหน้าเองเคยหาเสียงว่าการมี สองร้อยห้าสิบ สว มาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เปรียบเหมือนกับประชาธิปไตยวิปริต ตอนนี้เท่ากับประชาธิปัตย์กำลังจะเข้าไปร่วมกับประชาธิปไตยวิปริตหรือเปล่า
เอ่อผมยังมีความเห็นเหมือนเดิม ว่าก่อนหน้านี้ประชาธิปไตยมีสามแบบ คือประชาธิปไตยทุจริต ประชาธิปไตยวิปริต แล้วก็ประชาธิปไตยสุจริตนะครับ อันเป็นอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ การเข้าร่วมรัฐบาลโดยมีเงื่อนไขเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็คือทางหนึ่งที่จะพาประเทศพ้นจากความเป็นประชาธิปไตยวิปริต ที่มันผิดแผกไปจากประชาธิปไตยที่ควรจะเป็น โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่
ในวันพรุ่งนี้สสทุกคนของพรรคประชาธิปัตย์จะยกมือให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีรวมถึงคุณอภิสิทธิ์ด้วยไหมคะ
เอ่ออันนี้เป็นมติของที่ประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคนะครับ ที่เมื่อพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนตั้งรัฐบาลมีมติเช่นนั้นในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลก็จะต้องมีมติตามที่พรรคพลังประชารัฐได้เสนออย่างที่ผมเรียนแล้วครับ
แต่ตรงนี้มันจะขัดแย้งกับจุดยืนของคุณอภิสิทธิ์ที่ผ่านมาไหมคะเพราะว่าล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวถามคุณอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ตอบก็บอกว่ารอดูพรุ่งนี้ ตรงนี้มีความกังวลไหมคะว่าคุณอภิสิทธิ์อาจจะไม่ทำตามมติพรรคอาจจะงดออกเสียงเพื่อแสดงจุดยืน
เอ่อผมคิดว่าสมาชิกทุกคนก็จะปฏิบัติให้เป็นไปตามมติพรรคครับ
ถ้าตัวมติพรรคที่ออกมาแล้วมันสวนทางกับสิ่งที่อดีตหัวหน้าพรรคได้เคยหาเสียงไป ต่อไปในอนาคตคำพูดของหัวหน้าพรรคจะมีความหมายอะไรต่อสาธารณชน
ก็ยังมีความสำคัญอยู่ อย่างน้อยก็ในฐานะหัวหน้าพรรค การพิจารณาวันนี้ก็ได้คำนึงถึงสิ่งที่อดีตหัวหน้าพรรคได้ไปประกาศไว้ต่อสาธารณะเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ วันนี้เราไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นพรรคลำดับหนึ่งหรือลำดับสองของสภาผู้แทนราษฎร ที่เราประสงค์อะไรเราจะได้อย่างที่เราคิดได้ทุกประการ เราอยู่ในฐานะพรรคที่มีพรรคขนาดกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ก็เราไม่สามารถที่จะได้อย่างที่เราคิดทุกอย่างนะครับ และอย่างน้อยที่สุดพรรคก็คำนึงถึงการที่จะเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น การประสงค์ให้เห็นการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นโดยเร็ว ก็เท่ากับเป็นการปิดสวิตช์คสช.อย่างที่ผมผมเรียนให้ทราบ และก็การที่เราเสนอเงื่อนไขแก้รัฐธรรมนูญ นั่นก็คือการที่เราประสงค์ที่จะเห็นประเทศเดินหน้าต่อไปในลักษณะของความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นได้ในอนาคตนะครับ
ที่ท่านบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกรอบหลวมๆที่ไม่มีความชัดเจนว่าจะมีกรอบเวลาในการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อไหร่อีกทั้งประเด็นที่พูดถึงว่าจะแก้เนี่ยเป็นเพียงแค่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องว่าเปิดช่องให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นโดยไม่ได้มีการพิจารณาว่ามันจะมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นได้จริงตามที่ประกาศหรือเปล่ามันมีอะไรที่จะ เป็นคำมั่นกับกับสาธารณะได้ว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจวันนี้เนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาประชาธิปไตยได้มากขึ้น
ความจริงประเด็นใหญ่สูงสุดของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นอกจากความไม่เป็นประชาธิปไตย เต็มร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ประเด็นใหญ่ก็คือว่า กำหนดไว้ในหมวดหนึ่งที่ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นเนี่ยเกือบเรียกว่าปิดประตูตาย เพราะกำหนดไว้ว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนอกจากจะต้องใช้เสียงข้างมากของรัฐสภา ซึ่งรัฐธรรมนูญทั่วไปก็กำหนดไว้เท่านี้เท่านั้นเอง ถ้ามีเสียงข้างมากของที่ประชุมร่วมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับสมาชิกวุฒิสภาก็สามารถแก้รัฐธรรมนูญได้แล้ว แต่ยังกำหนด เงื่อนไขเพิ่มเติมอีกว่านอกจากเสียงข้างมากแล้ว ยังจะต้อง รับเสียงของฝ่ายค้านไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบและต้องมีเสียงของวุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามรวมทั้งบางเงื่อนไขหรือบางประเด็นจะต้องนำไปสู่การทำประชามติด้วย ซึ่งเกือบจะเรียกว่าปิดประตูตาย เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์จึงเห็นว่าจุดเริ่มต้นของการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือนำประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยได้นั้นต้องเริ่มต้นที่การแก้รัฐธรรมนูญและมาตราที่เป็นอุปสรรคสูงสุดนอกจากเนื้อหาอื่นๆที่ไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็คือการที่จะต้องสะเดาะกุญแจมาตรานี้ให้หลุดออกไปทำให้แก้รัฐธรรมนูญง่ายขึ้น ให้เหมือนกับการแก้โดยรัฐธรรมนูญปกติแค่ใช้เสียงข้างมากของรัฐสภาเท่านั้นเพื่อถัดจากนี้ไปจะได้สามารถเปิดประตูนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญในมาตราอื่นๆหรือประเด็นอื่นๆนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นได้ในอนาคตพรรคจึงเห็นว่าตรงนี้เป็นประเด็นเริ่มต้นที่ประชาธิปัตย์สมควรที่จะนำเสนอและ ขณะนี้ก็ถือว่าได้รับการยอมรับในหลักการและเราก็ยังได้เรียนให้ทราบว่าจะต้องขอให้รัฐบาลได้บรรจุเรื่องนี้ไว้เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนั่นหมายความว่ารัฐบาล ควรที่จะได้รับเป็นเจ้าภาพในการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างน้อยในประเด็นนี้ เป็นประเด็นต่ำสุดในอนาคตต่อไปนะครับ